สวัสดีครับ พบกับเบากึมนะครับน้อยนะครับ กับช่องบ่าวเพ็ชร คอสะพาน มื้อนี้ทีมงาน ไปใส่เกาะ
ไปใส่เอาไปใส่เอาเดี๋ยว
จะไปหาปูหินครับ
ถาม
ชมบรรยากาศชมชมบรรยากาศ
อ่า
บรรยากาศ
อันนี้ทีมงานนะครับ <laughs> ล่าปูหิน
ล่าปูหินอ่า ชมทิวทัศน์
ครับ
ธรรมชาติเนาะอันนี้มื้อนี้มาบาตุบาตุสวัสดีพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
มื้อนี้บาตุเป็นเจ้าภาพ
เดี๋ยวจะพาขึ้นภูครับมื้อนี้
เป็นผู้
ปลาดงพง
ชม
เอา
ไพร
บรรยากาศปูหิน
เอาเบาเบาสั่งที่สั่งที่
สวัสดีครับผมไปครับมื้อนี้ครับบ่เคยมาดอกมาน้ำทีมงานเพิ่นแหละครับเพิ่นไปใส่ก็ไปน้ำเพิ่นครับ
สั่งที่
<laughs> ครับผม
สั่งที่เห็นจะตราเนาะพี่น้อง เอาบางัดบางัด
เอาสวัสดีครับ
บางัด มื้อนี้มืออาชีพมาหา
เมื่อนี้สิพาทีมงานไป บุกป่าฟ้าโดยน้อยครับ
ครับ
เปลี่ยนบรรยากาศ
บรรยากาศแบบ
ออกบ้าน
บ้านๆ
อยู่แต่บ้านหลาย
ที่ไหน เอาเอาเอาใจไหน
ออกมา บริหาร
ออกกำลัง
กล้าม
โอ้มัน
กายนะ
เนื้อ
มันมันค่อยบ่ได้ทีแลนดิ
อ่าออกกำลังกายนะ
เออมามา
อันนี้ทีมงานใหม่ด้วยครับพี่น้องบ่าวโยครับบ่าวโย
ครับครับครับสวัสดีครับ มาไหมครับ
ลองไหม
น้องใหม่น้องใหม่เพิ่ง
ปานบักปานบักโจ้ว่าสุดเนาะโจ้มากครับ
เพิ่งใหญ่ใหญ่มากด้วยพี่น้องแต่ว่าเป็นท่อไอ้พื้นที่คือกันนี่ก็ได้ บ่าวโย เอาให้พี่น้องเบิ่งด้วยหลายนั่นน่ะ เดี๋ยวเฮาเฮาเฮาค่อยให้พี่น้องเบิ่งเนาะอันปิ้งไก่น่ะเดี๋ยวให้บ่าวงัดอธิบายว่า
เออเดี๋ยวพูดแล้วพูดกัน
ฮอดฮอดหม่องไซเนาะครับเนาะอันนี้เฮามาต่อรถ ต่อไปสิขี่รถซิ่งเด้อ แล้วบ่าวเพชรจะพาพี่น้องชมบรรยากาศรอบทางไปนะครับแบบบ้านๆอำเภอนายูงนี่เป็นอำเภอที่ อยู่ทางไกล เป็นติดภูเขาเด้อพี่น้อง
นายูงสูงเด่นเป็นทิวเฉียดฟ้า มองท้องนภา งามตาเมื่อคราหน้าหนาว ดังสวรรค์สร้างสรรค์เพลิดพริ้งแพรวพราว ลำน้ำทอดยาวไหลเอื่อยลอดทิวเขาชัน สาวเอ๋ยเราเคยล่องทานเขียวคด คีรีวงกต สะกดใจให้ไหลลง ธรรมชาติงามตา ภูผาอิงแอบป่าดง พฤกษ์ไพรพง คงอยู่คู่แดนนา ยง ใจหายเมื่อหวนกลับมาอีกครั้ง ไม่มีน้องนางเคียงข้างล่องทานเคียงกัน ภาพเก่ายังตราตรึงใจชั่วนิดนิรันดร์ ผ่านพันนานวัน คงมันรักเธอไม่ คลาย ขอลาเที่ยวป่านายุงแดนไกล ปล่อยวางหัวใจ ไว้ถิ่นดินแดนงดงาม นายุงที่รัก แม้ลาจากไกลก็ตาม รอยรักยังจำตึงติดจิตใจไม่ ลืม ใจหายเมื่อหวนกลับมาอีกครั้ง ไม่มีน้องนางเคียงข้างล่องทานเคียงกัน ภาพเก่ายังตรา ตรึงใจชั่วนิดนิรันดร์ ผ่านพัน นานวัน คงมันรักเธอไม่ คลาย ขอลาเที่ยวป่านายุงแดนไกล ปล่อยวางหัวใจ ไว้ถิ่นดินแดนงดงาม นายุงที่รัก แม้ลาจากไกลก็ตาม รอยรักยังจำตึงติดจิตใจไม่ ลืม นายูงสูงเด่นเป็นทิวเฉียดฟ้า มองท้องนภา งามตาเมื่อคราหน้าหนาว ดังสวรรค์สร้างสรรค์เพลิดพริ้งแพรวพราว ลำน้ำทอดยาวไหลเอื่อยลอดทิวเขาชัน สาวเอ๋ยเราเคยล่องทานเขียวคด คีรีวงกฏ สะกดใจให้ไหลลง ธรรมชาติงามตา ผู้พาอิงแอบป่าดง พฤกษ์ไพรพง คงอยู่คู่แดนนา ยง ใจหายเมื่อหวนกลับมาอีกครั้ง ไม่มีน้องนางเคียงข้างล่องทานเคียงกัน ภาพเก่ายังตราตรึงใจชั่วนิดนิรันดร์ ผ่านพันนานวัน คงมันรักเธอไม่ คลาย ขอลาเที่ยวป่านายุงแดนไกล ปล่อยวางหัวใจ ไว้ถิ่นดินแดนงดงาม นายุงที่รัก แม้ลาจากไกลก็ตาม รอยรักยังจำตึงติดจิตใจไม่ ลืม
โอ้
อ่าพี่น้อง
เฮียเบิดเลย
เขาเข้าสู่ส
ของเฮียตกเบิดเลยน้ำแข็งที่เก็บมาพี่น้องเรียบร้อย
อนาคตต่อไปสิเป็นยังไงเด้อพี่น้องเด้อตามมาเบิ่งครับ
<laughs> นี่ตับ
หน้าเมากระเบิด
เอาจังไงสิมาพัฒนาเพิ่นนี่ล่ะครับ
น้ำเขาก็เบิด ว่าย่ำฝนนี่ได้โยเนี่ยอันนี้ย่ำฝน ย่างขึ้นเนาะ
กำลังกำลังขาต้องดีเลยครับเนี่ย
เส้นทางเขาย่างขึ้นนี่ละ
เบิ่งเบิ่งขาเบิ่ง ถ่ายสั้นนะ
ฮะ
ถ่ายสั้นนี่ครบสั้นนะ
เออสั้นแล้วซ้ำนี่ก็ได้ เออ
ถ้ากำลังบอดีบ่ฟิร่างกายเลยเนี่ย พูดแล้วครับ
เบิ่งพี่น้อง
เมืองรู้พูด
กับบรรยากาศเด้อพี่น้องโอ้ ท้องไห้ท้องนา
อากาศ
ฟ้าก็อึมครึมดี
อากาศก็บ่ฮ้อนแต่ว่าคนฮ้อนแล้ว
เออขึ้นผู้หน่วยเดียวจบเลยพี่น้อง โอ้ เส้นทางทรหดเหลือเกิน
ทั้งปากแล้วครับพี่น้องเอ้ย
กระติกน้ำก็เหลือตั้งแต่กระติก
แต่ทั้งปากแล้ว
น้ำ ความพร้อม โอ้โห
หายใจทั้งปาก
ทรหดดีๆพี่น้องเบิ่งเส้นทาง คักแน่ <coughs> โอ้โห โดนๆมา เดินป่าเท่านึงเนาะ เมื่อยเติบตรงนี้เนี่ย
ไล่ไขมัน
ยังบ่ทันฮอดมองปูหินเด้อเนี่ยพี่น้องอีกไกลอยู่
เดี๋ยวถ้าอีกสามกิโล
เออ ย้อนหลังให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะ ผู้
เข้าน้ำเข้าน้ำ
เออ โอ้ โทษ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 
พี่น้องหายใจทั้งปากแล้ว หายใจทั้งปากรู้สิว่า คนบอกอะไรอยู่
โอ้นี่มันปลูกมันเด้อปะโถ เรื่องพี่น้อง มันปลูกมัน เป็น สวนมันแล้วก็สวนยางปนกันไป
จากทะเลจาก เมตร สี่สิบเมตรวะเนี่ย
อันนี้เป็น อันนี้เป็น เป็นสวนยางพี่น้องโอ้สวนยางหมดเลย นะครับ อำเภอนายงนี่ อาชีพนี่คือ เฮ็ดสวนยางเป็นหลักครับ อ้อยแล้วก็มัน ฮอด มองรถแล้วพี่น้อง ฮอดแล้วบ่เนี่ยฮอดได้ยังเนี่ย
ฮะ
หาก็เครื่องบ่
ต้มเขียวยังอีกหลาย
โอ้โห ยากแต่โน่นนี่ละ
ย่างจะว่านี่ละเพราะมันเขาไม่ได้ดัน
ผมเติมน้ำมันรถวันนี้ผมจะเติมน้ำมันเจ้าของกัน
รถไถมันไม่ได้คุยนาดินหรอก
เติมอีกแล้ว เติมน้ำมันเจ้าของอ่ะ
เติมหัวเสียเติมหัวเสีย
โอ้ย ยากขึ้นมาเนี่ยเมื่อยเฉย
โอ้หุ่นไหม หุ่นนะพี่น้อง
มาจากผมแล้วมันสิดินเนาะโอบมันเนาะ
พักยกพักยก
ทางมันบกกำไง
ครับพี่น้องเดินทางต่อเด้อ นะครับกับบรรยากา น แบบ adventure adventure เราเสียทางพี่น้อง
นายูงสูงเด่นเป็นทิวเฉียดฟ้า มองท้องนภา งามตาเมื่อคราหน้าหนาว ดังสวรรค์สร้างสรรค์เพลิดพริ้งแพรวพราว ลำน้ำทอดยาวไหลเอื่อยลอดทิวเขาชัน สาวเอ๋ยเราเคยล่องทานเขียวคด คีรีวงกต สะกดใจให้ไหลลง ธรรมชาติงามตา ผู้พาอิงแอบป่าดง พฤกษ์ไพรพง คงอยู่คู่แดนนา ยง ใจหายเมื่อหวนกลับมาอีกครั้ง ไม่มีน้องนางเคียงข้างล่องทานเคียงกัน ภาพเก่ายังตราตรึงใจชั่วนิดนิรันดร์ ผ่านพันนานวัน คงมันรักเธอไม่ คลาย ขอลาเที่ยวป่านายงแดนไกล ปล่อยวางหัวใจ ไว้ถิ่นดินแดนงดงาม นายงที่รัก แม้ลาจากไกลก็ตาม รอยรักยังจำตึงติดจิตใจไม่ ลืม ใจหายเมื่อหวนกลับมาอีกครั้ง ไม่มีน้องนางเคียงข้างล่องผ่านเคียงกัน
เป็นยังเนี่ย เป็นยังก็
ภาพเก่ายังตาตรึงใจ
รอรอบรอรอบ
รอรอบรถ
ชั่ว
ขึ้นเบิ่งพี่น้องอันนี้นะเขาเอิ้นรถซิ่งเด้อเนี่ยพี่น้องแบบนี้นะ
ฝัน นานวัน คงมันรักเธอไม่ คลาย ขอลา เที่ยวป่านายุงแดนไกล ปล่อยวางหัวใจ ไว้ถิ่นดินแดนงดงาม นายุงที่รัก แม้ลาจากไกลก็ตาม รอยรักยังจำตึงติดจิตใจไม่ลืม
ครับพี่น้อง ฮอดแล้ว เบิ่งสภาพบ่าวเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เมื่อยหลายเด้อนะครับ
เพื่อประกันความมั่นได้ว่าประกันความเขียวพร้อม
คลิปนี้ เอามาจนไว้ก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวคลิปต่อไปเฮาสิมาเบิ่งว่า เอาปูหินนี่เอาแบบใดเฮ็ดแบบใดสภาพ
สบายมากครับพี่น้อง <laughs> มีสั้นกว่านี้บ่เพิ่นเหลียว
อ่า ปกตินี่ปกตินี่กินแต่ซอยจุอยู่บ้าน <laughs> รอบนี้ ฮอดแล้วพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิย่างขึ้นไปเชิงสันภูอีกเด้อเป็นห้วยขึ้นไปเข้าไปนี่นะ รู้ขึ้นไปเชิงสันภูไปเชิงขึ้นนะครับ แต่ว่าคลิปนี้นี่บ่าวเพ็ชรให้เบิ่งผจญภัยก่อนมันสิยาวโพดนะครับเนาะเดี๋ยวเอาไว้อีกคลิปนึงคลิปต่อไปนี่ สิพาพี่น้อง วิธีการใส่เอาปูหินเด้อพี่น้องอันนี้อยู่สันภูได้เลี้ยวทอนถึงประเทศลาว
ไกลไร
ไอ้ไรเห็นขี้ฟ้าก้อนบ่ไงเด้อพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้บ่าวเพ็ชรลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ